รักทางไกล แค่ได้ยินคำนี้หลายคนอาจจะถอนหายใจ หรือบางคนอาจจะนึกถึงช่วงเวลาที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ บางคนอาจจะกำลังเผชิญอยู่ หรือบางคนอาจจะเคยผ่านมันมาแล้วและรู้ว่ามันไม่ง่ายเลย เพราะอะไร เพราะความรักที่มีระยะทางมาเป็นกำแพง มันต้องใช้ความอดทน ใช้ความเข้าใจใช้พลังงานเยอะมากๆกว่ารักแบบที่อยู่ใกล้กัน รักทางไกลทำให้เรารู้ว่าความรักมันไม่ได้มีแค่ความรู้สึกดีๆ แต่มันมีความคิดถึง มีความเหงา มีความไม่แน่ใจ และบางครั้งก็มีความกลัว แต่ก็ใช่ว่ารักทางไกลจะเป็นไปไม่ได้ หลายคู่ทำได้ หลายคู่ประสบความสำเร็จ แล้วเราจะทำยังไงให้มันไปรอด หรือถ้ามันไม่รอดเราจะเดินออกมาแบบไม่เจ็บมากได้ไหม ทำไมถึงต้องเป็นรักทางไกล ก่อนอื่นเลยมันมีหลายเหตุผลที่ทำให้คนสองคนต้องมีความสัมพันธ์แบบทางไกล บางคนเริ่มจากอยู่ใกล้กันแล้วมีเหตุให้ต้องแยกกันเช่น ไปเรียนต่อ ไปทำงาน ไปใช้ชีวิตคนละที่ หรือบางคนเจอกันผ่านโลกออนไลน์ ไม่เคยเจอตัวจริงเลย แต่ก็รักกันจริง ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลไหน มันก็พิเศษในแบบของมัน และความพิเศษนี่แหละที่ทำให้รักทางไกลต่างจากรักแบบปกติ มันต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติ ความท้าทายในรักทางไกล รักทางไกล ไม่ได้มีแค่ความคิดถึง แต่มีความท้าทายหลายอย่างที่ต้องเผชิญ ความคิดถึง นี่เป็นเรื่องที่ทุกคู่ต้องเจอ คิดถึงแต่ไปหาไม่ได้ ต้องใช้โทรศัพท์ วิดีโอคอลหรือข้อความแทนการอยู่ด้วยกันจริงๆบางครั้งมันไม่พอ แต่เราก็ต้องพยายามทำให้มันพอ ความเชื่อใจ เมื่อไม่ได้อยู่ใกล้กัน ความไว้ใจเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าไม่มีตรงนี้ มันจะกลายเป็นความระแวง และสุดท้ายก็พัง เวลาไม่ตรงกัน ถ้าอยู่คนละประเทศ คนละโซนเวลา การจะคุยกันให้ตรงกันบางทีก็ยาก หรือบางครั้งเรายุ่งมากๆ จนไม่มีเวลาให้กัน มันทำให้เกิดระยะห่างทางความรู้สึก การสื่อสารที่ผิดพลาด ข้อความที่พิมพ์ไป อาจจะมีความหมายแฝงที่อีกฝ่ายเข้าใจผิดได้ หรือบางทีแค่ตอบช้า ก็อาจทำให้อีกฝ่ายคิดไปไกล ทำยังไงให้รักทางไกลไปรอด รักทางไกลต้องการอะไรมากกว่าความรัก จริงๆ มันต้องการความเข้าใจมากกว่า และต้องมีวิธีรับมือที่ดี การสื่อสารให้มากและให้ชัดเจน พูดกันตรงๆว่ารู้สึกยังไงไม่ใช่ปล่อยให้อีกฝ่ายเดาเอง ถ้าคิดถึงก็บอก คิดมากก็บอก หงุดหงิดก็บอก แต่ต้องบอกในแบบที่ทำให้เข้าใจกัน ไม่ใช่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแย่ หาเวลาที่เหมาะสมในการคุยกัน ถ้าอยู่กันคนละ time zone ต้องตกลงกันว่าจะมีช่วงเวลาไหนที่เราจะได้คุยกันจริงๆ และในเวลานั้นให้ความสำคัญกับอีกฝ่ายให้เต็มที่ ทำกิจกรรมร่วมกันแม้จะอยู่ไกล ดูหนังพร้อมกัน เล่นเกมด้วยกัน หรือทำอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเรายังมีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน วางแผนเจอกันถ้าเป็นไปได้ ถ้าอยู่ไกลกันมาก การได้เจอกันเป็นเป้าหมายสำคัญ เพราะมันช่วยเติมเต็มความรู้สึก และทำให้เรามีแรงสู้กับระยะทางต่อไป มีบางคู่ที่พยายามแล้วแต่มันไม่ work แล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันถึงเวลาที่ควรพอ ถ้าความสัมพันธ์ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยมากกว่ามีความสุข ถ้าพยายามแล้ว แต่มันยังมีปัญหาซ้ำๆและแก้ไม่ได้ ถ้าความรู้สึกเริ่มหายไป และเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากสู้กับมันแล้ว ถ้าถึงจุดนั้นมันอาจจะถึงเวลาที่เราต้องปล่อยมือ และยอมรับว่าบางครั้งความรักมันก็ต้องการอะไรมากกว่าความรู้สึกดีๆ รักทางไกลไม่ง่าย แต่มันเป็นไปได้ ถ้าสองคนเข้าใจกัน และพยายามไปด้วยกัน การจะทำให้มันไปรอด ต้องใช้เวลา ความเชื่อใจ และความตั้งใจจริงๆ แต่ถ้ามันไม่รอดก็ไม่เป็นไร เพราะทุกความสัมพันธ์ที่ผ่านเข้ามา มันให้บทเรียนเสมอและสุดท้าย เราก็จะเข้าใจว่าความรักที่ดีไม่ได้อยู่ที่ระยะทาง แต่อยู่ที่ความสุขและความสบายใจของเราเอง ใครที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ทางไกล ลองถามตัวเองดูว่าตอนนี้เรามีความสุขกับมันไหม เราพร้อมจะสู้ไปกับมันหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ก็เดินหน้าต่อไปให้เต็มที่ แต่ถ้าคำตอบคือไม่แน่ใจ หรือไม่ไหวแล้ว ก็ค่อยๆคิดและตัดสินใจให้ดีที่สุดสำหรับตัวเอง สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกล ความรักที่ดีคือความรักที่ทำให้เรารู้สึกเป็นตัวเอง และมีความสุขได้โดยไม่ต้องฝืน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ